เอ่อพูดถึงความรู้สึกหน่อยครับหลังจากพลาดแชมป์อาเซียนครั้งนี้ครับในบ้านด้วยอ่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องกราบขอโทษนะคะ แฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศนะคะ ที่เชียร์ช้างศึกในวันนี้นะคะ แล้วก็เราพลาดไม่ได้แชมป์อาเซียน ทั้งๆที่เราเป็นแชมป์อาเซียนเยอะที่สุด แล้วก็ เอ่อ เป็นครั้งสองสมัยที่แล้วเราก็เป็นแชมป์อาเซียน แล้วก็วันนี้เป็นการเล่นในบ้านเราด้วย นะคะ ก็มองได้หลายมุมนะคะ สิ่งแรกเองนะคะ สิ่งที่แป้งประทับใจก็คือว่าวันนี้เนี่ยผู้ยอดผู้ชมที่เข้าสนามเนี่ย เกือบ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะคะ ก็ถือว่า เอ่อ ประชาชนคนไทย แฟนบอลคนไทยมีศรัทธาในฟุตบอลไทยนะคะ แป้งต้องขอกราบขอบคุณแล้วว่า แล้ววันนี้ก็ยังได้เกียรติจาก เอ่อ ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะ แล้วก็ประธาน เอ เอฟ เอฟ หลาย เอ่อ ชาวต่างชาติหลายคนก็มาให้ดู แมตช์นี้ ถือว่าเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรี แมตช์สำคัญ เพราะว่าอย่าลืมว่าที่ผ่านมา สองครั้งสุดท้าย นะ ไม่ตอน สองครั้งก่อนก็คือเป็นยังเป็นซูซูกิคัพนะคะ นี้เป็น Mitsubishi Electric Cup เนี่ย ไทยได้แชมป์แล้วก็สู้กับเวียดนามมาทั้งสองครั้ง จนมาถึงครั้งวันนี้ก็เช่นกัน ก็สู้กับทีมชาติเวียดนามอีก ก็ต้องบอกว่าเราเสียเปรียบตั้งแต่เกมที่เราไปเยือนที่ภูโถแล้ว ที่เราแพ้อยู่ สองหนึ่ง มันทำให้กลับมาเนี่ยเราต้องชนะถึง สองศูนย์ นะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าลูกแรกเนี่ยเราเสียค่อนข้างจะเร็วไปหน่อยนะคะ พอได้คืนกลับมากำลัง กำลังจะดีก็เผอิญที่ว่าโชคร้ายที่ เอ่อ ผู้เล่นของเรา ซึ่งก็น้องก็เสียใจมากอย่างเตอร์หรือวีระเทพ ซึ่งเป็นน้องรักของแป้งนี่ ในการที่ เอ่อ โดนสองเหลืองทำให้เป็นใบแดงนะคะ ก็มันก็เป็นบทเรียนนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยก็แป้งต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็น ฟีฟ่าเดย์ ต้องกราบขอบพระคุณสโมสรนะคะ ที่เมตตาส่งนักเตะมาให้นะ ก็มีหลายสโมสรนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นทีมอุทัยธานี ทีมการท่าเรือ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมลำพูน และยังทีมราชบุรี แล้วก็มีอีกระยองอีกหลายๆทีม วันนี้จะเห็นได้ว่า มันต่างจากวันที่แป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทย วันนั้นเรามีนักเตะฟูลทีม แต่วันนี้นะคะ ในมุมของการที่ไม่ได้แชมป์ เราก็ยังได้เห็นเด็กที่จะเกิดใหม่ ไม่งั้นวันนี้เราก็คงจะไม่เห็นอย่างเบนจามินเดวิส อย่างเจอัครพงศ์ หรืออย่างแพทริกกุสตาฟ หรือแม้กระทั่ง อีกน้องอีกหลายๆคนเลยนะคะ เอ่อ เสกสรรราตรี หรืออีกหลายคนที่ เขาก็ดีใจที่ได้มาติดทีมชาติ ชุดใหญ่ชุดนี้นะคะ ก็แป้งก็เชื่อว่า เป็น บทเรียนของสมาคม เช่นกัน ในการที่แป้งดำรงตำแหน่งเป็น นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะว่าการแข่งขันอะไรก็ตามที่เป็นทุกทัวร์นาเมนต์เนี่ยคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยและทุกคนคาดหวังในผลของการชนะในการที่จะเป็นแชมป์ดังนั้นเนี่ย สมาคม จึงมีหน้าที่เราได้คุยกันในสภากรรมการเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าเราคงมีหน้าที่ที่จะต้องดูตารางการแข่งขันให้กระทบกระเทือนกับทีมชาติ น้อยลง นะคะซึ่งก็ต้องยอมรับจากใจว่าทำได้ยากนะคะแป้งเองก็ จะต้องกลับไปทำการบ้านร่วมกับ กรรมการที่ดูแลทีมชาติทุกชุดอย่างแท้จริงเพราะอย่าลืมนะคะว่าอย่างที่เราเคยพูดกันเสมอว่าสมบัติอันล้ำค่าของสมาคมกีฬาฟุตบอล ชิ้นที่สำคัญที่สุดก็คือทีมชาติไทยทุกชุดนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ มีคุณค่าเช่นกันก็คือแน่นอน ก็คือไทยลีก นะคะซึ่งก็มีคุณค่าดังนั้นเนี่ยการจัดตารางที่ลงตัวที่เหมาะสมเพื่อที่ว่าจะได้นักเตะที่สมบูรณ์และนักเตะที่มีคุณภาพสูงที่สุดก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ยังไงก็ตามแป้งก็ยังคิดว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงขนาดที่เล่นกันจนถึงน้องๆคงจะเห็นนะว่าสู้กันในสนามเนี่ยจนเห็นแม้กระทั่งนาทีสุดท้ายเนี่ยแป้งคิดว่าแม้กระทั่งไมค์เนี่ยเมื่อกี้ก็พูดกับแป้งว่าเขาแลกทุกอย่างเพื่อที่ว่าจะอย่างน้อยเนี่ยจะไปสู่การต่อเวลาซึ่งเราก็เห็นนะว่ามันเราเล่นกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะก็ต้องบอกจริงๆว่าในเกมใหญ่ ระดับนี้เนี่ยการเสียเปรียบผู้เล่นเป็นหนึ่งคนเนี่ยมีความหมายมากๆแต่ว่า น้องๆทุกคนก็ยังกำลังใจดีมีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะหลายคนพูดว่าในชุดนี้เนี่ยยังไม่มีผู้นำที่ค่อนข้างจะดุดัน aggressive เหมือนธีราทรอุ้มหรือเหมือนเจชนาธิปนะคะแต่แป้งคิดว่าก็เป็นสิ่งที่น้องๆรุ่นใหม่ทุกคนนักเตะทุกคนเราจะต้องพัฒนาแล้วก็ ทำให้ได้ดีกว่านี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเตะที่ร่วมต่อสู้กันมาในหนึ่งเดือนสตาฟโค้ชแล้วก็ แน่นอนนะคะผู้สื่อข่าวที่ทำข่าวให้กับทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสุดหัวใจนะคะสำหรับผู้เล่นคนที่สิบสองแฟนบอลชาวไทยนะคะซึ่งให้กระแสตอบรับดีมากๆนะคะในทุกกลุ่มนะคะแป้งก็ กราบขอโทษแทนผลงานที่ไม่ได้แชมป์ ก็เสียใจกันทุกคนนะคะแล้วก็ดีใจที่เห็น คนไทย รักทีมประเทศไทยของเรานะคะก็ยังมี ชุดใหญ่ก็ยังมีตารางที่จะเล่นเอเชียนคัพซึ่งเป็นเกมใหญ่ แล้วก็เป็น FIFA Day ขณะเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับชุด ยู สิบเจ็ด ของพวกเราด้วยนะคะ ซึ่งจะ qualify ไปบอลโลกนะคะ ซึ่งเรามี mission ว่าจะต้องทำให้ได้นะคะ ซึ่งจะไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
แป้งครับผมจากการพลาดแชมป์อาเซียนครั้งนี้ครับ จะมีการพิจารณาอนาคตของมาซาทาดะ อิชิอิไหมครับ
เออแป้งแป้งคิดว่าอิชิเออิชิเองก็ ทำงาน ท่ามกลางความกดดันนะคะ เนื่องจาก ความจำกัดของผู้เล่นหรืออะไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ แป้งคิดว่าเอ่อเรามีทีม ในทีมที่ดูแล กรรมการที่ดูแลทีมชาติไทยนะคะ เราคงจะต้องไป คุยมีการพูดคุยกันนะคะ ก็คิดว่าอิชิก็ตั้งใจเต็มที่ด้วยผลงานอย่างนี้นะคะ ก็ยัง ยังไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตูนเธอก็ถามปัญหาฉันที่ปัญหายากๆอย่างนี้ตลอดเวลาเลย
มันมันเป็นคำถามต้องถาม
เข้าใจค่ะ
ผมถามเองคุณแป้ง
ก็ ถามได้บอลถามอะไรก็ถามเถอะ
เอาเอาแบบซอฟต์ๆแล้วกัน
อีกอย่างหนึ่งนะวันนี้พี่ก็พูดจริงนะพอพี่พอเขาเปิดตอนเช้ามานี้พี่พูดพี่พูดเลยนะก็มีญาติญาติพี่เพื่อนพี่โทรมาว่าใส่ทำไมสีน้ำเงินวันนี้วันอาทิตย์สีน้ำเงินเป็นสีสีไม่มงคลวันนี้บอกว่าเขาเลือกแล้วฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ก็ไม่อยากจะแทรกแซงเรื่องสีเนี่ยแล้วเวียดนามเขาก็เล่นสีแดงมาก่อนนะก็ ขอโทษนะพี่เนี่ยแกแค่ใส่สีเขียวแล้วยังเอาตัวไม่รอดเลยอ่ะพี่ก็สู้มากแล้วอ่ะ
ผมอยากรู้คุณแป้งตอนลงไปในสนามตอนที่หลังจากเราแพ้แล้วเนี่ยคำพูดแรกกับน้องๆกับ คุณแป้งบอกว่าอะไรครับ
ค่ะก็บอกไม่เป็นไรคือน้องเข้ามาขอโทษแป้งกันทุกคนเลยนะคะโดยเฉพาะน้องน้องเก่าๆนะอย่างโย่งโย่งพรรษาหรืออะไรที่ที่อยู่กับมันน้องเช็คอะไรเงี้ยน้องเช็คก็อยู่กับแป้งมายาวนานก็ทุกคนก็เสียดาย เสียดาย เสียดายมากๆอย่างเตอร์เองก็ร้องไห้ซึ่งแป้งเป็นกำลังใจให้เตอร์เพราะเตอร์เป็นผู้เล่นตัวหลักสำคัญมาตลอดเวลาของทีมชาติไทยและเขาทำเต็มที่
ใช่ครับเอ่อ ในชุดนี้เราเห็นศักยภาพของนักเตะต่างเอ่อนักเตะลูกครึ่งหลายๆคนในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นเพิ่มเพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะก็อย่างที่เห็นเมื่อสองวันที่แล้วนะคะเอริกคาวได้เดินทางมาเยี่ยมแป้งที่บ้านนะคะแป้งก็ ชวนว่า มาเล่นในช่วง FIFA Day ของเอเชียนคัพเถอะนะคะรวมทั้งจูดเบลเองก็ยังอยู่ใน การติดต่ออยู่นะคะคือแป้งมองว่าตอนนี้หลายๆประเทศเนี่ยใช้โมเดล ลูกครึ่งหรือคนที่มีประสบการณ์อยู่ในลีกต่างประเทศเช่นในลีกยุโรปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าลีกหลายลีกเนี่ยก็อาจจะมีมาตรฐานสูงกว่าเราแล้วก็น้องเองก็ค่อนข้างจะ ถามถึงรายละเอียดมากขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าได้เอริกคาวซึ่งซึ่งเล่นอยู่ในลีกสูงสุดของเดนมาร์กมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายในช่วงเอเชียนคัพนะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี แป้งก็พยายามอย่างที่สุดนะคะ ที่จะหาทางเหมือนต้องต้องต้องพูดจริงๆนะคะว่าจริงๆแล้วทีมชาติอินโดนีเซียเองที่กำลัง qualify รอบสามไปบอลโลกเนี่ยแป้งก็มีโอกาสได้คุยกับ นายกสมาคมอินโดนีเซียนะคะมิสเตอร์เอริกโตเฮียนะคะก็เขาก็ใช้วิธีที่เรียกว่าเอาเด็ก Import เข้ามาโดยเฉพาะ half เนเธอร์แลนด์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็มองว่าจริงๆแล้วหลายๆโมเดลนะคะการ mix โมเดลเข้าด้วยกันนะคะก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์ในศึกเอเชียนคัพครั้งหน้าแล้วก็แน่นอนนะคะ การไปบอลโลกในอีกสี่ปีข้างหน้าแป้งก็เชื่อว่ายังเป็นความหวังของคนไทยอยู่ดี
มาดามแป้งครับท่านนายกมานั่งดูด้วยได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะท่านนายกก็ ก็ ตะลึงกับ เรียกว่าศรัทธาของแฟนบอลท่านนายกยกไฟฉายขึ้นนะคะแล้วบอกว่าโหพี่แป้ง เรา น่าท่านพูดว่าเราน่าจะมีสนามที่เป็น indoor ด้วยนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าก็ถือว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงที่ให้ความสนใจเรื่องกีฬาและวันนี้ยังมีท่านรองนายกสุริยะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองมาแป้งก็มองว่าทั้งสามท่านโดยเฉพาะท่านนายกแพทองธารเนี่ยท่านเพิ่งหายจาก ไข้หวัดด้วยนะท่านก็บอกว่า ประเทศไทยเนี่ยน่าจะมี stadium เพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แป้งฟังและชื่นใจเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดจากการตัดสินใจของรัฐบาล แป้งได้ไปชมเกมที่กาตาร์มาได้ไปเยี่ยมชม stadium ต่างๆในกาตาร์ก็ต้องบอกว่ามาตรฐานและทุกอย่างเนี่ยมันเขาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็อย่างบอลโลกที่ประกาศว่าจะจัดที่ซาอุดิอาระเบียในปี สองพันสามสิบสี่เนี่ยซาอุดิอาระเบียจะสร้าง stadium ใหม่ขึ้นถึงเจ็ด stadium ก็ทุกคนนะคะวันนี้วันนี้เนี่ยเลขาธิการฟีฟ่ามิสเตอร์แมทธิอัสก็มาเลขาธิการ เอ เอฟ ซี ก็มานะคะแล้วก็ทุกคนก็พูดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเป็นประเทศที่ทุกคนอยากมาแล้วก็ หลายคนคอมเมนต์ว่าเราดีทุกอย่างนะคะการต้อนรับนะคะโลจิสติกโรงแรมร้านอาหารผู้คนการเดินทาง Security ขาดอย่างเดียว stadium ที่อาจจะต้องมีเพิ่ม ก็ต้องฝากน้องๆนะคะสื่อมวลชนสายกีฬานะคะแป้งมองว่าถ้าในอนาคตนะคะประเทศไทยเรามีโอกาสได้มี stadium นะคะที่เป็น stadium ที่ที่แน่นอนตอนนี้ก็ทุกอย่างมันยกระดับขึ้นไปแล้วเนี่ยแป้งมองว่าเราก็สามารถที่จะ co เนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมในทัวร์นาเมนต์หลักๆของได้อีกนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
Let's go ต่อ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐSport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ